สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา
ที เจ พี ดี วาย Biogang ครับ
โดยมีสมาชิกและครูที่ปรึกษาดังนี้ค่ะ
โดยมีสมาชิกและครูที่ปรึกษาดังนี้ครับ
เจ้าปู่ศรีสุโธรวมศรัทธา ตำนานแดนนาคาคำชะโนด รุ่งโรจน์อุตสาหกรรมเกลือ ถิ่นเชื้อคนดีมีคุณธรรม เสริมสร้างหัตถกรรมศูนย์ศิลปาชีพ วิทยุข้ามทวีป ไอ บี บี จากการสำรวจของพวกเรานะคะ เราก็ได้พบพืชและสัตว์มากมายดังต่อไปนี้
ยามฟ้าแดงคำลงมาแอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ยาตีนกับแก่ถูกฝนแลเขียวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคณา รุ่งแจ้งพ่อพุ่มพูตื่นเช้าตูรีบออกมาเร่งรุดไทยหุดนารีบนำฟ้าฟ้าวนำเนี่ยฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน เอาหน้าตู้ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้า มวน เอ้
นอกจากนี้เรายังพบพืชและสัตว์อีกมากมายนะคะ
โอ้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  โอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังได้พบกับปราชญ์ผู้รู้ประจำชุมชน และได้ทำการสัมภาษณ์มา เราไปดูกันค่ะว่ามีใครกันบ้าง
มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับปราชญ์ชาวบ้านนะคะสองท่านนะคะที่จะมาให้ความรู้กับเรานะคะ ในเรื่องของการทำสีย้อมธรรมชาตินะคะนั่นก็คือคุณแม่สุพีนะคะ กับคุณแม่ถนอมค่ะ ค่ะถ้างั้นนะคะก่อนอื่นก็ต้องขอถามคุณแม่เลยนะคะ ว่าอ่าการจัดตั้งกลุ่มแล้วก็ประวัติความเป็นมาค่ะ เป็นยังไงคะ
กลุ่มได้จัดตั้งความเป็นมาของกลุ่มก็คือเฮาต้องชักชวนกันมาประชุมแล้วก็ร่วม กลุ่มกันแล้วก็ร่วมลงหุ้นกันคุณกลุ่มได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีสมาชิก สิบแปด คน
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็กลุ่มของพวกเราเนี่ยนะคะมีเอ่อผลิตภัณฑ์ที่เด่นๆมีอะไรบ้างคะแม่
ก็มีผ้ามัดหมี่ล่ะค่ะผ้ามัดหมี่นี่กับผ้าขาวม้า ค่ะจุดจุดเด่น
ค่ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าอ่ามีคนต้องการผลิตภัณฑ์นะคะแล้วต้องการที่จะติดต่อค่ะแม่มีวิธีการติดต่อยังไงบ้างคะ
มีนามบัตรแจกให้แล้วก็มีโบรชัวร์ให้มีแผ่นพับโบรชัวร์ล่ะค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มาต้องขอขอบคุณคุณแม่นะคะที่ได้มาให้ความรู้กับเรานะคะในการทำกลุ่มย้อมสีธรรมชาตินะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มายืนอยู่ที่หมู่บ้านมุกประดับค่ะ ซึ่งเราจะมาพบกับปราชญ์ผู้รู้เกี่ยวกับการทำมุกประดับค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับปราชญ์ผู้รู้นะคะนั่นก็คือคุณแม่ม้วนนะคะกับคุณครูยุทธค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะก็ขอถามเลยแล้วกันนะคะว่าประวัติความเป็นมาในการจัดตั้งการทำมุกประดับนะคะมายังไงคะ
ครับสำหรับการทำมุกประดับนะครับ ซึ่งเดิมทีแล้วโดยปกติชาวบ้านหมู่หมู่บ้านหนองลาดของเราคนทำนา แต่ทั้งนี้นั้น น้ำมาท่วมท่วมทุกปีทุกปีท่วมซ้ำซากงั้น คนก็เลยเข้าไปในเมืองเพื่อไปรับจ้าง นะครับชาวบ้านไปรับจ้างในเมืองในกรุงเทพ แต่เพื่อนเพื่อนพอมีทำเชี่ยวชาญ
มีไฟฟ้าเข้าแต่ก่อนยังไม่มีไฟฟ้าเข้าหมู่บ้าน
อ่า ตัวเองก็ ครับ
พอดีมีไฟ
แต่ก่อนก็ยังไม่มีด้วย
พอดีมีไฟฟ้าเข้ามา ก็เลยกลับมาทำอยู่ที่หมู่บ้าน
แล้วก็เลยยึดเป็นอาชีพหลัก เพราะว่านาทำไปก็ไม่ได้ผล <laughs> ซึ่งโดยปกติตอนนี้อาชีพทำนาถือว่าเป็นอาชีพเสริม เราจะทำมุกเป็นหลัก
ผลิตภัณฑ์ที่เอามาทำมุกประดับนี่มีอะไรบ้างคะ
สำหรับผลิตภัณฑ์ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุประเภทไม้กับทองเหลืองซึ่งเป็นโลหะ
ไม้กับทองเหลือง
นะครับแต่วัสดุเราไม่ได้จำกัด แต่ต้องเป็นไม้กับทองเหลืองพวกนี้ แต่พวกพวกเครื่องเซรามิกพวกนั้นเราจะไม่ทำเพราะว่ามันทำไปก็ไม่คุ้ม และส่วนใหญ่ก็เป็นพวกของใช้ของพระ ซึ่งมีตะลุ่มมีแจกันทองเหลือง มีด้ามตาลปัตรขาตั้ง พานแว่นฟ้า หลายแบบครับ
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่ามีคนสนใจในผลิตภัณฑ์นะคะแล้วต้องการที่จะติดต่อค่ะสามารถติดต่อได้ยังไง
ครับ สามารถติดต่อติดต่อได้ หลายช่องทางด้วยกันนะครับ อย่างเช่นโดยตรงก็โทรศัพท์ซึ่งถือว่าเป็นสื่อที่หาได้ง่าย นะครับ ซึ่งเป็นเบอร์โทรศัพท์ของแม่ม้วนเองก็ได้หรือของผมเองก็ได้นะครับแต่อย่างนี้นั้นมี ช่องทางที่สองคืออีเมล สามารถติดต่อทางอีเมลก็ได้นะครับหรือทั้งนี้นั้นอาจจะ search หา โอท็อปตำบลสันลักษณ์ซึ่ง ผลิตภัณฑ์ของพวกเราถือว่าเป็นโอท็อปของตำบลอยู่แล้ว ก็ได้ครับ
ค่ะค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแม่ม้วนแล้วก็คุณครูยุทธนะคะที่ให้ความรู้กับพวกเราค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา
ต่อไปก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่อุดมสมบูรณ์ภายในอำเภอบ้านดุงของพวกเรานะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีที่ไหนกันบ้าง
เขียดขาคำ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะที่เป็นที่ขึ้นชื่อของอำเภอบ้านดุงนะคะนั่นก็คือคำชะโนดนะคะซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศสถานที่หนึ่งเลยค่ะ
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมา
ค่ะนี่นะคะก็คือบริเวณภายนอกของวังนาคินคำชะโนดค่ะ ซึ่งวังนาคินคำชะโนดนี้นะคะ ตั้งอยู่ภายในบริเวณวัดสิริสุทโธ มีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสี่ ไร่ สามงาน หกสิบสี่ ตารางวา และบริเวณที่เป็นเกาะคำชะโนดนี้นะคะ จะมีพื้นที่ทั้งหมด หกสิบ ไร่ค่ะ คำชะโนดนี้นะคะ ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของชาวอำเภอบ้านดุงค่ะ เพราะบริเวณภายในนี้ค่ะ จะมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวอำเภอบ้านดุงค่ะ คำชะโนดนี้นะคะ จะมีความชุ่มชื้นตลอดทั้งปี และมีพืชที่เป็นพืชเฉพาะถิ่นก็คือต้นชะโนดค่ะ ซึ่งต้นชะโนดจะมีลักษณะคล้ายต้นมะพร้าวและต้นตาลรวมกันค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะภายในบริเวณเกาะชะโนดนะคะก็ยังสามารถพบไม้ยืนต้นได้อีกเป็นจำนวนมากนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นไทรต้นมะเดื่อใหญ่ต้นประดงแดงนะคะหรือว่าจะเป็นไม้ยืนต้นชนิดอื่นๆค่ะก็ยังมีเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะบริเวณพื้นด้านล่างนะคะก็ยังสามารถพบไม้ล้มลุกนะคะแล้วก็ พืชเลื้อยอีกจำนวนมากนะคะที่เด่นๆนะคะที่เราจะสามารถเห็นได้ชัดนะคะก็คือ ต้นเฟิร์นนั่นเองนะคะค่ะส่วนทางความหลากหลายทางสัตว์นะคะก็คือมีสัตว์หลายชนิดนะคะไม่ว่าจะเป็นผึ้งนะคะซึ่งเราพบผึ้งนะคะทำรังอยู่บนยอดไม้เนี่ยนะคะประมาณยี่สิบกว่ารังได้ค่ะค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีกระรอกกระแตนะคะที่ให้เห็นนะคะเป็นจำนวนมากนะคะ หรือว่าจะเป็นทางหอยนะคะหอยทากนะคะแล้วก็ยังสามารถพบได้ค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ฝายท่ามะนาวนะคะซึ่งน้ำตอนนี้นะคะก็ไหลเชี่ยวมากเลยนะคะทำให้ต้นพุ่มนะคะที่อยู่บนน้ำนะคะบนผิวน้ำนะคะเกิดการเคลื่อนย้ายนะคะแล้วก็พัดพาตามกระแสน้ำค่ะไหลลงมานะคะ
ค่ะ เส้นทางการสำรวจของพวกเรานะคะ สามารถนำมาจัดทำแผนที่ได้ดังนี้ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับการสำรวจในครั้งนี้
ค่ะก็ทำให้เรานะคะพบกับทั้งผึ ชสัตว์ สิ่งของ เฮ้ย นักปราชญ์เฮ้ยปราชญ์ชาวบ้านค่ะ
ค่ะหวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะได้พบกับความหลากหลายทางชีวภาพภายในอำเภอบ้านดุงกันมากขึ้นนะคะ
ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะกลุ่มของเรานะคะ
ที เจ พี ดี วาย Biogang
ค่ะ ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
It seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the sale comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? Acting so damn mysterious. You got your shades on your eyes and your heels so high that you can't even have a good time. Everybody look to the left. Everybody look to the right. Can you feel it? We're paying with love tonight. It's not about the money, money, money. No, we don't need your money, money, money. We just wanna make the world dance. Forget about the price tag. It's not about the cha-ching, cha-ching, ain't about the bling, bling. Wanna make the world dance. Forget about the price tag. Okay, we need to take it back in time when music made us all unite.
ค่ะด้านหลังของเรานี้นะคะก็คือวังนาคินคำชะโนดค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในบริเวณวัดสิริสุโธค่ะ ซึ่งวัดสิริสุโธนี่นะคะจะมีพื้นที่ประมาณ สามร้อย
If we all slow down and enjoy it right now, guarantee we'll be feeling all right. Everybody look to the left. Everybody look to the right.